สวัสดีปีใหม่ปี 2021 ครับ ย้อนกลับไปใน 1 ปีที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นจากการทำบ้านใหม่สร้างห้องเล็กๆ เป็นห้องหุ่นเล็กๆ ขึ้นมาใหม่ครับ นำไปสู่การสะสมตัวของฟิกเกอร์งานปั้นเยอะแยะมากมายตามมาครับ ผมว่าเพื่อนๆนักสะสมหลายคนก็คงเป็นแบบนี้ครับ เวลามีโอกาสทำห้องใหม่แล้วก็คงอยากจะทำให้มันอลังการครับ สำหรับห้องเล็กๆ ห้องหุ่นเล็กๆของผมแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ขึ้นมาในการทำ คลิปเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ลองทำช่องของตัวเองดูบ้างครับ และที่ผ่านมาครับก็มีการ
สวัสดีค่ะ
unbox ไป
จะมา
หลายอันเลยทีเดียวแล้วก็
รีวิว ซาโบ
ในการทำแต่ละครั้งครับ ก็พยายามอยากจะให้มีอะไรใหม่ๆขึ้นมา ก็มีการเอาแขกรับเชิญตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยฮะแบบนี้ครับเข้ามาใน EP ต่างๆ เล็กๆน้อยๆปนกันเข้ามาครับ ไม่ว่าเพื่อนฮะอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำครับ ก็มาช่วยผมถ่ายหน่อยฮะภรรยาก็เรียกมาฮะอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอะไรแปลกๆในช่องมาเล่นเกมกันนะฮะ หลังจากซื้อตัวที่ 1 มาครับ มันก็บานมาฮะ นอกจาก One Piece แล้ว มันก็เริ่มลามไปสู่ฮีโร่ฝั่งตะวันตกครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมหลายคนก็เป็นแบบเดียวกับผมนี่แหละฮะ นอกจากที่จะมีการ์ตูนเรื่องเดียวแล้วเนี่ย มันก็ลามไปยังการ์ตูนเรื่องอื่นด้วยนะครับ ซึ่งในการซื้อแต่ละครั้งเนี่ย ก็ ผมก็จะศึกษาหลายๆอย่างมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวล่าสุดที่เพิ่งวางตลาด แต่ว่าพยายามกลับไปหารูปปั้นในส่วนที่ตัวเองชอบหรือว่ามองมานานนะฮะ แล้วก็เริ่มทยอยเก็บสะสมกันเข้ามาแบบนี้นะฮะ แน่นอนครับในการซื้อแต่ละครั้งน่ะคุณก็อาจจะได้งานปั้นที่แบบถูกใจแล้วก็สวยงามอย่างที่คุณคาดหมายเอาไว้ หรือบางครั้งคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันเฟลนะครับ แต่ถึงขณะนั้นแล้วก็ถ้าคุณเป็นนักสะสมคุณก็อยากจะเก็บมันเอาไว้แล้วก็ถึงเวลาที่เอามาขายต่อก็อยากจะได้ราคาดีๆทั้งนั้นแหละฮะ บางตัวครับมันก็สวยงามเกินกว่าที่ราคาที่เขาพลีเอามาไว้นะฮะ แล้วก็บางตัวครับก็อาจจะ รู้สึกว่าราคาอาจจะไม่น่าจะแพงขนาดนั้นนะครับ หรือว่าบางอันจะแพงเกินกว่า production ที่ออกมาก็มีฮะ แต่ถึง production จะไม่ดีฮะ แต่ถ้าเป็น character บางตัวที่คุณชอบแบบโซโลแบบผมเนี่ยนะฮะ ผมก็จะต้องไปตามหาแล้วก็เก็บมาไว้ในห้องหุ่นครับ สำหรับปีนี้ฮะ เศรษฐกิจอาจจะไม่ดี แล้วก็มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างครับ เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อหุ่นของคุณก็ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม